สวัสดีครับวันนี้นุ่นจะมาหุงข้าวครับ
อุปกรณ์มีอะไรมั้งครับ
น้ำแครอทน้ำน้ำดอกอัญชันแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีข้าวแล้วก็มีหม้อหุงข้าว
เราไปเริ่มทำกันเลยไหมครับ
ไปเลย ขั้นตอนแรกเราจะมาเช่าซาวข้าวกันต่อนะครับ ทำยิ้มอ่อย
แล้วก็วนๆลูก
ขั้นตอนที่สอง หลังจากนั้นเราทาข้าวไปแล้วเราก็ เทน้ำอัญชันลงไปในนี้ได้ ต่อไปหุงด้าด้วยน้ำแครอท ขั้นตอนที่สามเราไปหุงกันเลยนะครับ ระหว่างรอข้าวสุกเราจะมาทำไข่เจียวกันนะคะ
มีอะไรมั้งคะอุปกรณ์
มี มี มีชามแล้วก็มีส้อมแล้วก็มี
ซอส
ซอสแล้วก็มีไข่
โอเคเราเริ่มทำกันเลยนะคะ
ดีนะ
ลำดับแรกทำอะไรครับ
ต่อไข่
โอเคค่อยๆนะคะ
ต่อไปใส่ซอสลงไปนิดนึง นิดเดียว
อีกนิดนึงครับ โอเคแล้วก็ตีไข่เลยครับ
อะไรอ่ะ ต่อไปจะเป็นการทอดไข่นะคะ
โอเคใส่น้ำมันลงไปเลยครับ
น้ำมัน
อ่ายายช่วยหน่อย ใส่นิดเดียวลงไปนิดนึง
ต่อไปเราเทไข่ลงไปนะคะ
ยายจับไว้หน่อย
เราให้สุกนะคะ สุกแล้วนะคะใส่เป็นขนมอุ่น เสร็จแล้วนะคะถ้าละสีต้องใส่ขนมอุ่นบ๊ายบายบ๊ายบาย เราจะหุงข้าวด้วยดอกอัญชัน
อ๋อ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง
มี ดอกมีดอกอัญชันข้าว
น้ำเปล่า อ่า โอเค
เทค่อยๆนะลูกระวังหกนะ เออ เออเก่ง เลย อืม คนคนโอเค ลงมาลงมาลง
อ่าล้างน้ำแรก อ่าเดี๋ยวล้างน้ำสองนะเอามือคนๆล้างข้าว เทนะ ค่อยๆเท อ่าเทน้ำดอกอัญชัน อ่าแล้วก็เทน้ำเปล่า
เรียนสูงแค่นี้เอง
โอเค เดี๋ยวเราไปหุงกันเลยนะ อ่าเอาใส่หม้อข้าวเลย ปิดฝา
กดลงลูกกดลงแรงๆอ่ะเออ
อ่ากดลง
เออเออ
โอเค เดี๋ยวรอข้าวสุกนะครับ เป็นสีอะไรครับ
สีบลูสวัสดีครับเราจะมาทำไข่เจียวกัน
แนะนำอุปกรณ์หน่อย
ไข่ไก่
อ่า
ซอส
ครับ
พริกพริกไทย
โอเค แล้วก็เดี๋ยวปุณจะทอดอะไรนะ
ก็ไข่เจียว
แล้วก็ทอดอะไรครับ
แล้วก็ทอดไส้กรอกแล้วก็กุ้ง
แล้วก็นึ่งอะไรนะ
ปูเดอร์ ไส้กรอก
โบโลน่ากับแครอทใช่ไหม
แครอท
โอเค
อ่าเอาโอเค เอาเดี๋ยวค่อยออก
ไข่ใบที่สองครับ
เอา
อืม
โอเค ทำอย่างนั้นนะครับ ตีตี
อืม
ซีอิ๊วขาว นิดหน่อย
เอาไว้เอา เอา
โอเคพอแล้ว น้ำมันร้อนแล้วครับ เทไข่เจียวลงเลยสิครับ ยัมมี่ โอเค
ว่าอะไรนะ